สภาพบรรยากาศงานละอ่อน ปี 2554 รุ่น SK 130 น้อง SK 135 สภาพ ค่อนข้างมึนงง อาเบะ รุ่นพี่ที่ เป็นเกย์
ลบมันทิ้ง
ดูเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงดู นี่ครับเจ้าของมือถือปกป้อง
โอ้โหดจริงอ่ะ
เดี๋ยวครับ นี่ครับโอ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย
ไม่หล่นเฮ้ยเน้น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  เน้น
ไอ้เด่น
ปกป้องปกป้อง
เฮ้ยระวัง ฟัง
นั่นต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น อย่างนั้นเลย
ปลาน้องไอ้เฮียนี่ว่าปลาคนปลารุ่นพี่
แม่งซูมไงวะไอ้สัส นี่ครับสภาพน้องที่ผ่าน ย้อนแสงว่ะ น้องครับรีบๆเลยลุยลุยลุย โดหมอโดหมอลูกหนึ่งลูกหนึ่งนี่โดหมอครับ อามีนอามีน ปาน้อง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 
ปลาน้องอะไรน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงไม่เดี๋ยวกูจะปาน้องแล้วถ่ายไง นี่ครับ ดูวิธีการปา headshot headshot นะ headshot นั่นเต็มเต็ม
ไอ้เหี้ยอุ๊บ
<laughs> เต็มเต็มครับน้อง
ถ้าน้องตาบอดแล้วสัส เขาให้ปลาไปข้างไม่ได้ปลาให้โดนไอ้เหี้ยแม่งเต็มเลย
ก็โดนพื้นไง
เต็มเต็มอ่ะ เฮ้ย ไอ้เพชรแม่งหื่นเลยแม่งบอกใครไปช้าโดนตุ๋ยเลย
นี่ผู้ฉีดน้ำโอม
โอม
โอมโอม
ไอ้โอม
โอม
ไอ้เชี่ยโอมมี่
เฮ้ยใครไปเร็วจับนมดมได้เลย โอมโอม โอม โอม โอม
เชี่ยโอม
โอม โอม อาม ไอ้อาม อาม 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 ขอน้ำหน่อย
น้ำอะไรล่ะ
เฮ้ย วีเทโอเมก้าอา กูเกลียดสมอง เกลียดสมองเกลียดสมอง ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไอ้เหี้ย